ไทยแลนด์ สองพันสิบสาม by Maxim Contact Lens ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วล่ะค่ะ ซึ่งในปีนี้นะคะค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความบันเทิงต่าง
สู่ฝันค่ะ
ว้าวด้วยบ้างใช่สร้างความพร้อมในการที่จะก้าวแต่สำหรับตอนนี้ค่ะ เราก็ยังมีวิธี กาญจนบุรีค่ะ
คุณชิชยากันสูตรผู้ช่วยผู้จัดการสำนักมิสทีนไทยแลนด์ได้มุ่งเน้นให้สาวไวทีนพัฒนาความงามทั้ง ทั้งนี้เปิดโอกาสให้สาวสายไวทีนครับ วันเสาร์ที่ เจ็ด กันยาศูนย์การค้าศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลภูเก็ต
กับท่านคณะกรรมการจัดการประกวดนะครับให้ พูดอะไรมาหมดครับที่เรียนว่าที่มีมาก่อน นะครับให้สังคมได้เห็นถึง
ตอนนั้น
ค่ะว่าสสนุกไหมไปเก็บเออค่ะ
ก็แบบมีการฝึกแบบเวิร์กช็อปเดิน
ก็เป็นสองบุคลิกภาพของเราด้วย
พิพาภูริคุปตัวแทนจากบริษัท Maxim Inter Corporation จำกัด